มันก็บ่แม่นของสิ
วันนี้มา random หัวข้อ
ขอตั้ง
แฟนเก่าจะกลับมาไหม
มาไหม ว่าพวกเขาเป็นของตาย
ใช้ไพ่ Today is Friday นะคะ Today is Friday สำหรับนี้
คิดสารนาง
นะคะ
มาทางใด
แฟนเก่า
ก็กลับไปทางนั้น
จะกลับมาไหมอ่ะเอาคนล่าสุดแล้วกัน แฟนเก่าคนล่าสุดจะกลับมาไหม
เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าอ้ายหา บ่ได้ดอ
Eight of Pentacles ไพ่จะค่อนข้างงอหน่อยนะ
ก
เพราะว่าเขาเป็นพลาสติกนะคะ Four of Wands Two of Pentacles Five of Swords Judgment สี่ถ้วย มีการกลับมาไหม จริงๆเหมือนมีความพยายามที่อยากจะมีการติดต่อกลับมานะคะ จริงๆ ถ้าตามหน้าไพ่อ่ะ คือในตัวของแฟนเก่าคุณอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะ อยากจะขอโอกาสกลับมาวนเวียนในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าในความคิดเขาอ่ะ มัน เหมือนกับว่าความรู้สึกของคุณ ความ ความรักที่คุณเคยมีให้เขาอ่ะ มันดูเสถียร มันดู stable มันดูมั่นคงนะคะ มันเลยเป็นความอุ่นใจอย่างหนึ่งที่เขามี เขามีความคิดที่อยากจะ วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าดาบขึ้นมา มันเหมือนกับว่าในตอนนั้นเขารู้ดีแหละว่าเขาเป็นคนที่เดิน เดินจากคุณไป ทิ้งคุณไป เทคุณไปนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย Judgment ขึ้นเนาะ มันเหมือนกับว่าอยากมีการจะติดต่อกลับมา มีการโทรพูดคุยเปล่งเสียง ให้ได้รับรู้รับทราบต่อกันนะคะ แต่สี่ถ้วย แต่อยู่ที่ว่าคุณอ่ะ จะให้โอกาสเขามาด้วยนะ มันขึ้นสี่ถ้วยเหมือนกับว่า ตัวของคุณเองก็ดู ดูเพิกเฉยใส่เขา ดูเมินเฉยใส่เขา ดูอิกนอใส่เขาไปแล้วอะค่ะ นะคะ คุณดูอยู่ได้แบบมีความสุขแล้วในสายตาของเขานะคะ ดูกินเที่ยวมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว นะคะ Star เขาส่องโซเชียลคุณอยู่ด้วย นะคะ ในการส่องโซเชียลของคุณเนี่ย เขาเห็นว่าตัวของคุณเองมีความสุขกับตัวเอง ตัวของคุณเองสามารถใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้โดยที่แบบไม่ต้องมีเขาอะนะคะ มันเลยเป็นความ มันเลยเป็นความลังเลใจที่ว่าเขาจะ ทักคุณกลับมาดีไหม นะคะ เพราะว่าในช่วงที่เขามี ที่คุณมีเขาที่คุณและคุณมีกันน่ะ มันดูทำให้คุณดูพังทลายดูแตกสลายแล้วก็หนักใจมากๆเลย แต่ในทางกลับกันตอนนี้ในตอนที่คุณไม่มีเขาอะคุณกลับ มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น นะคะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหม มีความรู้สึกผิดด้วยนะตอนเนี้ย ในตอนนั้นที่เลิกไปอาจจะเป็นเรื่องของความรักที่แบบมีรักซ้อนเข้ามาเป็น The Lover นะคะ แต่ในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาอ่ะยังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่และเขาก็ไม่อยากให้คุณไปเป็นของใครด้วยนะคะ มีโอกาสจะกลับมานะคะ เพราะว่ามันมันมันเป็นความรู้สึกที่ ไปเจอเรื่องไม่ดีมา ไปเจอเรื่องเรื่อง toxic มา มันเลยเกิดการเปรียบเทียบกับเรานะคะ Six of Swords ขึ้นมา มีโอกาสสูงมากที่เขาจะกลับมาและติดต่อคุณกลับมานะคะ